เจริญในธรรมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะเจ้าคะ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็กำลังจะผ่านไป ปีหน้าก็ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีมหามงคล หรือว่าเป็นปีที่ เราจะ ดำเนินชีวิตไปยังไง ทิศทางเป็นยังไง เราก็ตั้งเป้าหมายไว้ได้เลย ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่มาถึง เพราะยังเป็นอนาคต แต่ว่าเมื่ออนาคต ได้ถูกเขียนไว้ในปฏิทินแล้ว ว่าปีหน้าเราจะทำอะไรบ้าง ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย จดบันทึกหรือตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำสิ่งไหนบ้าง ธรรมของพระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศิโล หรือธรรมขององค์หลวงปู่บุญจันทร์กัมมโล องค์ท่านก็จะบอกว่า มีสติคาด คาดการว่าเราจะทำอะไรคาดการว่าเราจะทำสิ่งไหน คาดการว่ามกรานี้เราจะ ไปให้ทานที่วัดไหน ไปสร้างทานที่วัดไหน กุมภาเราจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหน หรือมีนาเราจะบำเพ็ญภาวนาเป็นระยะเวลาเจ็ดวัน เจ็ดเดือนหรือเจ็ดปี หรือมีเป้าหมายแล้วนั้น แล้วก็เดินตามเส้นทางที่เราคาดไว้หรือตั้งใจไว้ เราก็จะเป็นผู้ที่ชี้แนะชี้นำแนวทางดำเนินของเราไป ตามธรรมของพระพุทธองค์พระบรมศาสดา ฝึกเราให้ออกจากกองกองทุกข์ด้วยการที่เดินตามธรรม เดินตามทาง เดินพุทโธ ภาวนาแล้วจะเกิดเป็นองค์ปัญญาเพื่อแก้จิตแก้ใจของเรา ใจของเราจะได้ไม่เป็นหนอง ใจของเราจะได้ไม่เศร้า ใจของเราจะได้ไม่หมอง ใจของเรา จะเป็นผู้ที่มีบุญอยู่ตลอดกาล ใจของเราจะได้ไม่ทุกข์ ใจของเราจะได้ไม่เป็นผู้ที่มีบาป ถ้าบาปฝั่งซ้าย แล้วขวา คือบุญ เราจะเลือกเอาฝั่งไหน บาปฝั่งซ้าย ขวาคือบุญ เราจะเลือกเอาฝั่งไหน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะเลือกเอาบาป หรือเราจะเลือกเอาบุญ ถ้าเราเลือกเอาบุญ คือสิ่งที่เรียกว่ากุศล ถ้าเราเลือกเอาบาป มันจะบีบหัวใจของเรา ชอบไหมล่ะ ชอบไหมล่ะ กับคำว่าบาป ที่มันบีบหัวใจแล้วก็ทุกข์ ชอบไหมล่ะ ชอบบุญ คือความสุข สุขที่เรียกว่ากุศล บาปที่เรียกว่าอกุศล มีแค่สองอย่าง ฝั่งซ้ายอกุศล ฝั่งขวาคือกุศล เราจะเลือกสิ่งไหน เรานี่แหละจะเป็นผู้ชี้แนะ ชี้นำแนวทางของเราตามเส้นทางของพระพุทธองค์ ให้เราเลือกบาป ถ้าเราจะเลือกบุญ เราต้องมีจิตเป็นหนึ่งเท่านั้น เอาบุญเถอะไม่ชี้ว่า เอากุศลนี่แหละไม่ชี้ว่า มันง่าย และก็ทำได้ง่าย ถ้าเราตั้งใจจะทำ แต่มันทำได้ยากมากเลย ถ้าเราไม่คิดเลยว่าเราจะทำ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่ชีจึงขอฝากเรื่องบาปได้บุญนี่แหละ ง่ายๆเลยนะ เข้ามาสร้างกุศล เข้ามาฝึกปฏิบัติภาวนา เข้ามาให้ทาน รักษาศีล บำเพ็ญภาวนา กากบาทไว้ปฏิทินมกราปีนี้ ในสิ้นปีส่งท้ายปี แม่ชีขอชวนมาสวดมนต์ข้ามปี มาสร้างกุศลส่งท้ายปีเก่า แล้วก็มาสร้างกุศลต้อนรับปีใหม่ ด้วยการสวดมนต์ ด้วยการภาวนา เติมพลังให้แก่ตัวเอง ตักบาตรเหรอ ตักบาตรได้ก็ตักบาตร สวดมนต์อยู่ที่บ้านก็ทำได้ ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ตอนนี้ ยูทูป มีเยอะมากเลย เฟซบุ๊ก มีมากเลย การกระจายอย่างรวดเร็ว แต่ว่าถ้าใครเลือกกินแค่ก้าง ก็จะอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าใครเลือกกินเนื้อก็จะอยู่ฝั่งขวา ดังธรรมของท่านพระอาจารย์จะบอกว่า เลือกกินเนื้อปลาสิลูก อย่าเลือกกินก้างปลา ถ้าเราเลือกเสพธรรม หรือเราเลือกขวนขวายให้ตัวเองนั้นเรียนรู้จักธรรมบ้าง เสพข่าวดีๆ เรียนธรรมดีๆ ตามโซเชียล เราก็ปฏิบัติธรรมที่ดีที่อยู่บ้านได้ สิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่เป็นคุณงามความดี คือฝั่งขวา สิ่งที่เป็นบุญคือฝั่งขวา ฝั่งซ้ายทิ้งมันเถอะ ทิ้งไว้กับปีเก่าๆ แล้วก็น้อมรับตนนั้นก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความสง่างาม มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาจนถึงสิ้นปี ปฏิทินปีหน้าออกแล้ว เราเป็นผู้กำหนด ให้เรากำหนดตน แล้วค่อยกำหนดคนอื่น วันนี้แม่ชีจึงขอฝากไว้ว่า กำหนดให้ใจเราเดินตามเส้นทางแห่งพระพุทธองค์ แล้วเราจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวง อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ